ทางออมครับออมเอาเขาเลย ครับเดี๋ยวป้องเอาเขา พอยางมาเลยครับยางมาเลยไหลมาเลยพ่อไหลมาเลย พ่อไหลมาเลยครับ เอาใช้วิธีการไล่มานะครับ ไม่ได้แบกไม่ได้ยกนะครับ ก็ไล่เอาครับ อันนี้บ้านยังครับเนี่ย
บ้านน้อยลงมองครับ
บ้านน้อยลงมองตำบล
ตำบลหนองเท้า
หนองเทาอำเภอ
อำเภอท่าอุเทนครับ
ท่าอุเทนนครพนมนะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับวันนี้เรามาส่งที่บ้านน้อยลงมองนะครับเจ้าที่สองนะครับ เอ้า <laughs> อ๋อ ต้นกระท่อมนั่นเลย นี่นะเป็นพืชสมุนไพรผมไม่เห็นผมหลงเตะอะไรแล้วครับ นี่นะครับ โอ้ ตะไคร้สวยมากเลย นี่ครับทำหลุมง่ายๆมีหม่องระบายน้ำบ่ครับ อ๋อสูบเอามันมาครับบ่คือบ่ต่อทอไปข้างหลัง
ครับครับ ต่อที่หลังครับตัวนี้
บ่แม่นมันยังบ่เมื่อย
มันบ่เมื่อยมันมีเดโว่ครับเดโว่หน่อยครับ
<laughs> อ๋อใช้เดโวสูบเพื่อที่เอาไปรดต้นไม้ก็ได้นะครับพอผมเห็นพืชสมุนไพรแล้ว พี่น้อง FC ใครอยู่แถวบ้านน้อยลงมองมาขโมยใบนะครับ <laughs> อีกสักระยะหนึ่งก็จะมีไข่นะครับใครที่ สนใจอยากจะได้ไข่เป็ดนะครับหรือจะเป็นเป็ดเนื้อก็ลองโทรมาที่นี่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็ดที่เรานำมาส่งวันนี้เนาะผมขอเบอร์ไว้นะ
088
088
266
266
2122ครับ
2122 โทรจังไดกับว่ารับแม่นวะ
ครับ ครับผม
<laughs> เมื่อเช้าผมโทรหาตั้งหลายสายนะไม่รับ <laughs> นี่นะเป็ดเป็นเป็ดเนื้อก็มีนะครับนี่นะ พี่น้อง FC ใครที่อยู่แถวละแวกนี้นะที่อยากจะได้เป็ดสาวนะครับ เอ้ยไม่ใช่อยากจะได้เป็ดเนื้อก็ลองโทรมาที่นี่แล้วก็อยากจะได้ไข่เป็ดก็ลองโทรมานะครับส่วนใครอยากได้เป็ดสาวก็โทรหาผม 0872282121 นะครับ มันจะมัวนิดนึงเพราะว่า มันย้อนแสงนะครับ และที่สำคัญใน นี่นะใครอยากมีรายได้รายวันมีรายได้ทุกวันก็โทรมาแล้วกันเนาะเพราะว่าเรามีเป็ดสาวพร้อมส่งตลอดนะครับ คอกเราสวยงามมากเลยนะครับประมาณนี้นะไม่ต้องไปทำดิบดีทำ ลงทุนหลายป่ะครับเป็ดคอกเป็ด บ่หลายเนาะ
บ่หลายครับ
เนาะเพราะ
ไม่เยอะครับ
ว่า
ถ้าใบนั้น280ครับ
โอ้คือบ่อน้ำเป็นผ้าใบนะครับหมดแค่200กว่าบาททำประมาณเนี้ยผมว่ามันดีเพราะว่าที่สำคัญคือมันกันหมาค่อนข้าง 100% นี่นะครับ
มันเป็นตะแกรงเล็กของเครื่องครับ
เจ้าตี ตีโตตั้มอีกตัวเด้อ
ครับผม
ผมย่านมา
ครับ
ย่านอีหลี คันผาดมามันบ่คุ้ม
ครับ
คือมันเสียดายเป็ดนะเนาะ ผาดมามันบ่คุ้ม ใครที่สนใจอยากจะได้ไข่เป็ดนะครับ อีกสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะเริ่มไข่เริ่มนั่น ก็โทรมาที่นี่ได้เลยอ่ะผมขอเบอร์อีกรอบนะ
088
088
266
266
2122 ครับ
2122 นะครับ นี่นะใครที่อยากจะได้ไข่เป็ดก็โทรมาส่วนใครที่อยากจะ มีรายได้รายวันมีได้ทุกวันก็โทรหาผมได้เนาะเพราะว่าเรามีเป็ดพร้อมส่งตลอด 0872282121 นะครับ นี่นะครับประมาณนี้ ทำไว้สั้นๆนะครับเพราะผมจะรีบไปหนองคายแล้วจะข้ามไปยังสปป.ลาวต่อ ก็งานเยอะนะครับ ใครที่สั่งไม่รีบอะเราส่งให้ได้หมด โดนปะหาโดนปะ
สามมือครับบ่โดนครับ
โมแมนดอก <laughs> ป่าเราโทรไปกว้านหลายมือแล้ว
ผมเลยเป็นคนโทรครับ
เอาเริ่มแรกไหม
ผมนี่แหละ
โอ้เพราะว่า
พอเบอร์โทรนะผมไปหาในเน็ตนะครับ
โอ้เพรา
ผมเข้าเบิ้งใน YouTube นะครับ
ะเห็นอันหามาสิมามือเลย <laughs> เพราะงานมันเยอะนะครับ ใครที่ด่วนๆเนี่ยคือเรารับไม่ได้
เดี๋ยวผมหาใน YouTube เลยครับ เช็คเบิ้งใน YouTube เจ้าใดครับ
นี่นะครับ ก็
มาเช็คราคาเบิ้งครับ
เช็คราคาผม
ครับ
มูราคาพ่อไปได้ว่าราคาผม
ได้ครับได้ครับบางเจ้าหนึ่งมัน 255 บาท
พ่อไปได้อยู่เนาะ โอ้ครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ทำไว้สั้นๆนะเพราะผมรีบไปฝั่งลาวจริงๆใครที่สนใจอยากจะได้ไข่เป็ดก็โทรมาที่นี่แล้วบ้านน้อยลุงมองนะแล้วก็ แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือทำบ้านนี้เนาะทำนี่บ่อน้ำนะครับ สวยๆโอเคเลยนะครับนี่เขาได้ลงน้ำได้เล่นได้อะไรอย่างนี้แป๊บเดียวก็สบายตัวแต่แนะนำว่าต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับไม่เปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวขี้จะทำให้เป็ดท้องเสียนะครับถ้ากินน้ำที่เปื้อนๆเลอะๆนะครับ เนี่ยทำคอกระบบปิดแบบนี้จะสวยงามมากเลยนะครับ โอเคไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ